เคยเป็นกันไหมครับ เวลาจะซื้อของออนไลน์ทีเนี่ย โอ้โห เหมือนหลงเข้าไปในโลกดิจิทัลเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องการปฏิวัติการค้นหาสินค้าที่กำลังจะเปลี่ยนประสบการณ์ของเราไปแบบตลอดกาลเลย คือเวลาเราจะหาซื้อของที่มันใช่จริง ๆ สักชิ้นหนึ่งบนโลกออนไลน์เนี่ย มันเหมือนหลงทางเลยใช่ไหมครับ เปิดแท็บเป็นสิบๆ ไหนจะโฆษณา ไหนจะรีวิวที่แบบ เอ๊ะ อันนี้จริงหรือเปล่านะ แต่ลองคิดดูเล่น ๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีไกด์ส่วนตัวล่ะ คนที่จะมาช่วยนำทางเราในเขาวงกตที่ว่าเนี่ย โห แค่คิดก็สบายขึ้นเยอะเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ไอ้เจ้าเขาวงกตของการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยทำไมการจะหาของที่ถูกใจมันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้นะ อืมคำตอบมันก็คือเส้นทางการซื้อของทุกวันนี้มันไม่ได้อยู่ที่เดียวครับ มันถูกแบ่งกันระหว่างสองเจ้าใหญ่ คือฝั่งหนึ่ง Google ที่นี่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเลยครับ เวลาเราจะหาข้อมูลอะไรใหม่ๆ แต่ก็นั่นแหละผลลัพธ์ที่ได้มาก็เต็มไปด้วยโฆษณาคอนเทนต์ที่ทำมาเพื่อ เอส อี โอ โดยเฉพาะ ส่วนอีกฝั่ง Amazon ก็คือดีมากนะ ถ้าจะกดซื้อเลย แต่ถ้าจะใช้หาข้อมูลเพื่อตัดสินใจเนี่ย โอ้โห ทั้งรีวิวปลอม ทั้งตัวเลือกที่มันเยอะซะจนเลือกไม่ถูก และนี่แหละครับคือจุดที่เรื่องมันเริ่มสนุกขึ้นมา ในส่วนที่สองเนี่ยเราจะมาดูกันว่า ChatGPT เขามีผู้ช่วยช้อปปิ้งส่วนตัวมาให้ด้วย ซึ่งฟีเจอร์ใหม่ตัวนี้เนี่ยแหละครับ ที่ตั้งใจจะมาแก้ปัญหาความวุ่นวายที่ว่า ซึ่ง OpenAI เขาก็เปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า คือต้องบอกว่าหัวใจของมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่การ search หาข้อมูลแบบที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่มันคือการคุยกันเลย เป็นบทสนทนาที่ เอ ไอ จะคอยถามเราไปเรื่อยๆ จนเข้าใจว่าเราต้องการอะไรกันแน่ และสุดท้ายก็จะสร้างเป็นคู่มือซื้อของฉบับส่วนตัวขึ้นมาให้เลย โห ทีนี้การตัดสินใจยากๆก็กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย และไอ้ความเจ๋งที่ว่าเนี่ยเบื้องหลังมันทำงานยังไงกันแน่ มาดูกันในส่วนที่ สาม ครับว่าจากคำถามง่ายๆของเราเนี่ยมันกลายมาเป็นคู่มือซื้อของส่วนตัวได้ยังไง ต้องบอกเลยว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนเกมไปเลยจริง ๆ ครับ คือจากที่เรามีความต้องการแบบลอยๆ เอ ไอ ก็จะค่อยๆ ถาม ค่อยๆ เจาะลึกไปเรื่อยๆ จนเข้าใจ แล้วก็ไปคัดตัวเลือกที่ดีที่สุดมาให้ คือมันเปลี่ยนการ research ที่เมื่อก่อนเราต้องทำเป็นชั่วโมงชั่วโมง ให้กลายเป็นแค่การคุยกันไม่กี่นาทีเอง แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ผลกระทบของมันใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ในส่วนที่ สี่ เนี่ยเราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีนี้มันกำลังจะเข้ามาเขียนกฎของวงการค้าปลีกใหม่ทั้งแผงเลย เพราะว่าแนวทางของ เอ ไอ เนี่ยมันกำลังท้าทายเจ้าตลาด E-commerce แบบตรงๆเลย คือแทนที่เมื่อก่อนเราจะต้องมีหลาย step ใช่ไหมครับ ทั้งหาข้อมูล เปรียบเทียบแล้วค่อยตัดสินใจซื้อ แต่ ChatGPT เนี่ยรวบทุกอย่างมาไว้ในบทสนทนาเดียวเลย จบในที่เดียว จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือความแตกต่างที่มันชัดเจนมาก คือเรากำลังจะย้ายจากระบบเดิม ๆ ที่ใช้keyword ใช้โฆษณาเป็นหลักไปสู่ระบบใหม่ที่มันเข้าใจความตั้งใจของเราจริง ๆ ผ่านการพูดคุย แล้วก็ใช้ข้อมูลดีๆ มีคุณภาพมาช่วยตัดสินใจให้ แต่เรื่องนี้มันมีจุดหักมุมที่น่าสนใจมากอยู่อย่างหนึ่งครับ ก็คือ Amazon เนี่ยเขาบล็อกไม่ให้เว็บ crawler ของ OpenAI เข้าไปเก็บข้อมูล นั่นก็หมายความว่าสินค้าของ Amazon ส่วนใหญ่จะไม่โผล่ขึ้นมาในไกด์ที่ เอ ไอ สร้างให้เราเลย พอโลกมันเปลี่ยนไปแบบนี้มันก็เลยเกิดยุคใหม่ขึ้นมาครับ ในส่วนที่ ห้า เนี่ยเราจะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ โอ ซึ่งมันก็คือ Playbook เล่มใหม่สำหรับแบรนด์กับนักการตลาดเลย ที่ต้องปรับตัวต้องคิดให้ไปไกลกว่าแค่การทำ เอส อี โอ แบบเดิม ซึ่งแนวคิดใหม่ที่ว่านี้ก็คือ เอ ไอ โอ หรือ เอ ไอ Optimization นั่นเองครับ ประเด็นหลักๆ เลยนะครับ คือถ้า เอส อี โอ เนี่ยมันเน้นที่ keyword ใช่ไหมครับ แต่ เอ ไอ โอ เนี่ยมันจะเน้นที่บทสนทนา เน้นที่ข้อมูลสินค้าแบบลึกๆ ละเอียดละเอียดที่ เอ ไอ Agent ต้องใช้เพื่อที่จะแนะนำสินค้าให้เราได้อย่างมั่นใจ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสำหรับแบรนด์ต่างๆ เนี่ย โอ้โห ต้องปรับตัวครั้งใหญ่เลย ต้องทำให้ข้อมูลสินค้าของตัวเองมันละเอียด ครบถ้วน น่าเชื่อถือ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องทำให้ เอ ไอ อ่านแล้วเข้าใจได้ง่าย ๆ ก็เพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยสามารถเลือกสินค้าของแบรนด์ตัวเอง มาแนะนำให้เราได้นั่นแหละครับ แล้วถามว่าทำไมต้องปรับตัว แรงจูงใจมันชัดมากเลยครับ เพราะว่ามีข้อมูลออกมาแล้วว่า traffic ที่มาจากผู้ช่วย เอ ไอ เนี่ย พอไปถึงหน้าเว็บของแบรนด์โดยตรง โอ้โห มีโอกาสปิดการขายได้สูงกว่า traffic ที่มาจากการ search แบบเดิมๆ ถึง สี่ถึงหก เท่าเลยนะ แล้วทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ในส่วนสุดท้ายเนี่ยเราจะมองไปข้างหน้าอีกนิด ไปดูอนาคตของ เอ ไอ Agent ที่มันจะไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยหาข้อมูลอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นคนซื้อของส่วนตัวให้เราเลย เพราะนี่คือเทรนด์ที่ใหญ่ขึ้นไปอีกที่เรียกว่า Agentic Commerce คือ เอ ไอ ไม่ใช่แค่แนะนำแต่ลงมือทำแทนเราได้เลย ก้าวต่อไปที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Instant Checkout ครับ ตอนนี้ OpenAI กำลังทยอยเปิดตัวอยู่ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถกดซื้อของได้ทันที จบในหน้าแชทของ ChatGPT เลย คือฟีเจอร์นี้มันเหมือนกับลบเส้นแบ่งระหว่างการหาข้อมูลกับการกดซื้อทิ้งไปเลยครับ มันทำให้การเปลี่ยนจากแค่คุยคุยกันอยู่เนี่ยไปถึงขั้นตอนจ่ายเงิน เกิดขึ้นได้แบบแทบจะในทันที แต่มันก็มีเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะครับสำหรับฝั่งธุรกิจแล้วเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่สำคัญมาก คือ Instant Checkout เนี่ยมันอาจจะช่วยเพิ่มยอดขายได้แบบถล่มทลายเลย แต่ในขณะเดียวกัน ร้านค้าก็จะไม่ได้ข้อมูลสำคัญของลูกค้าไปเลย อย่างพวกอีเมลที่จะเอาไว้ใช้ทำการตลาดต่อในอนาคต เรื่องทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่าในวันที่ เอ ไอ Agent สามารถจัดการเรื่องซื้อของให้เราได้ทุกอย่างแล้ว ความภักดีของเราของผู้บริโภคเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่ ระหว่างแบรนด์ที่เรารู้จักมานาน กับบอทที่รู้ใจเราไปซะทุกอย่าง ก็ฝากไว้ให้คิดกันต่อนะครับ ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกในครั้งนี้ครับ